ที่คู่แรกครับซึ่งเป็นคู่ระหว่างระยอง FC เปิดบ้านรับการเยือนของนครราชสีมามาสด้า FC ครับคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เกรดบอลเนี่ยมาตรฐานเดียวกันเลยระยอง FC นะครับนัดแรกนะครับพ่ายแพ้ให้กับแบงคอกนะครับไป3-2ส่วนนครราชสีมามาสด้า FC นะครับเปิดบ้านนะครับเสมอกับชลบุรีไป0-0แล้ววันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านครับระยอง FC เนี่ยแบกน้ำหนักมาหน่อยครับต้องบอกว่าการแบกน้ำหนักแบบนี้เนี่ยไม่ได้ส่งผลดีต่อระยองเพราะว่าผลงานของระยองเนี่ยต้องบอกว่าถึงแม้ว่าจะเจอกับทีมใหญ่เล่นได้ดีครับแต่เวลาเจอกับทีมบอลที่เกรดเดียวกันนะครับระยองเนี่ยมักทำผลงานไม่ดีวันนี้เล่นในบ้านระยองนะครับเป็นทีมที่ทำผลงานเล่นในบ้านได้ดีแต่นครราชสีมามาสด้า FC ครับมักเก็บแต้มกับทีมที่อยู่ในเกรดบอลเดียวกันได้แทบทุกครั้งเลยแล้ววันนี้ครับผมบอกเลยว่าคู่เนี่ยสูสีเป็นฟุตบอล3หน้าโอกาสนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนได้ทั้งคู่แต่โอกาสที่ลงเอยด้วยการเสมอในคู่นี้บอกว่าสูงเหลือเกินครับเพราะว่าวันนัดแรกนะครับระยอง FC เนี่ยพ่ายแพ้มาทำให้นัดนี้ครับต้องโฟกัสเป็นพิเศษนะครับจะมาบู๊แบบเต็มร้อยก็ไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าถ้าพลาดท่าพ่ายแพ้ขึ้นมานะครับจะทำให้พ่ายแพ้เนี่ย2นัดติดต่อกันส่วนนครราชสีมามาสด้า FC นะครับวันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าสบายใจหน่อยเพราะว่านัดแรกเนี่ยเก็บมาได้1คะแนนวันนี้นะครับถ้าได้อีก1คะแนนเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรผมบอกว่านครราชสีมามาสด้า FC นะครับจะเล่นแบบ play safe พยายามตั้งรับให้แน่นๆไว้ก่อนครับไม่ได้ก็ไม่เสียโอกาสที่คู่นี้จะลงเอยด้วยการจบผลเสมอเนี่ยมีสูงครับผมบอกว่าน่าเชียร์ที่ฝั่งนครราชสีมามาสด้า FC จะไม่แพ้ให้กับระยอง FC แน่นอนครับคู่แรกครับฟุตบอลไทยลีก1ให้ไปที่นครราชสีมามาสด้า FC ครับ